สดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบบอกว่าเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆพี่น้องครับเราต้องมองตัวเองว่าเราไม่ขาดสิ่งดีใดๆเราไม่ควรมีความคิดว่าฉันขาดตกบกพร่องฉันมีความสามารถไม่พอฉันหล่อไม่พอฉันสวยไม่พอฉันมีการศึกษาไม่พอพี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าคนที่เป็นลูกของพระเจ้าควรจะวางใจในพระเจ้าฝากเรื่องต่างๆไว้กับพระเจ้าเราไม่ขาดสิ่งใดในชีวิตผมเองเป็นนายแพทย์ผมไม่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ผมไม่เก่งเรื่องการซ่อมรถแต่ผมสามารถผ่าตัดสมองได้ผมมีส่วนดีที่พระเจ้าให้กับผมผมไม่ขาดส่วนที่ผมจำเป็นต้องมีในชีวิตพระเจ้าก็ส่งเพื่อนเข้ามาส่งพี่น้องเข้ามาในโบสถ์มาช่วยผมด้านคอมพิวเตอร์ด้านรถด้านการทำอาหารอะไรต่างๆผมไม่ขาดสิ่งดีใดๆเพราะว่าพระเจ้าทรงเปิดประตูให้พบผมคนที่ดีพระเจ้าทรงช่วยผมผมจะไม่ดำเนินชีวิตด้วยความคิดว่าเอ๊ะฉันมีไม่พอฉันดีไม่พอดังนั้นฉันจะไม่ทำอะไรฉันจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าผมตัดสินใจนะครับว่าพระเจ้าประทานสิ่งต่างๆให้แก่ผมด้วยพระคุณอันล้นเหลือของพระองค์แล้วผมมีมากเกินพอที่จะทำสิ่งให้พระเจ้าเรียกผมให้ทำได้ผมจะไม่บ่นผมจะไม่ต่อว่าพระเจ้าผมจะเอาของที่ผมมีในชีวิตออกมาใช้มาหว่านออกไปให้ออกไปแล้วพระเจ้าจะให้กลับคืนมาพระเจ้าจะให้ผมเก็บเกี่ยวสิ่งที่ผมหว่านออกไปแล้วมันจะมากขึ้นมากขึ้นผมเชื่อว่าถ้าผมทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ด้วยความสามารถของผมเองพระเจ้าสามารถประทานความสามารถนั้นส่งคนดีๆเข้ามาช่วยผมได้อยากหนุนใจพี่น้องอย่ามีความคิดแง่ลบคิดดูถูกตัวเองว่าฉันขาดตกบกพร่องฉันเป็นคนยากจนฉันไม่เอาไหนฉันไม่มีทางทำอะไรได้พี่น้องครับพี่น้องมีเกินพอพระเจ้าช่วยพี่น้องไม่ขาดสิ่งใดๆนะครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ